อุปกรณ์ที่สิ้นเปลืองมากๆสำหรับแกสบี้นั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกให้แล้วกันเนาะโดยเป็นคำตอบจากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานั่นเองนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะบางคนเคยเลี้ยงหรือไม่เคยเลี้ยงฟังคลิปนี้แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะไม่โดนจ่ายเงินโดยใช่เหตุอ่าเอาว่าประมาณนี้แล้วกันเอาประสบการณ์ตัวเองมาบอกด้วยเนาะแต่บวกในวงนี้อีกคือผมเป็นร้านค้าด้วยดังนั้นเนี่ยที่ผมตอบก็คือส่วนหนึ่งใช่ผมมีขายอีกส่วนหนึ่งก็คือแบบมันอาจจะไม่ตอบโจทย์กับน้องหรอกแต่ไม่ได้หมายความว่าพันธุ์อื่นจะไม่เหมาะนะเช่นแฮมสเตอร์ใช้ได้แกสบี้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยจะเป็นประมาณนั้นนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวจะบอกคลิปนี้ให้ครบเลยแล้วกันนะงั้นขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะ กรงครับเนื่องจากกรงก่อนที่จะเข้าเรื่องว่ากรงแบบไหนดีให้เข้าใจก่อนว่ากรงที่ดีก่อนควรแปดสิบเซนอย่างนี้ของแกสบี้นะหนึ่งตัวสองตัวแปดสิบเซนครับถ้าสามตัวขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบโอเคไหมมันต้องมีขนาดของมันนะครับโอเคไหมแปดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่ตัวขึ้นไปหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะต้องเริ่มขยายต่อโอเคไหมเท่ากับว่าตัวยิ่งเยอะกรงยิ่งใหญ่ตามเคลียร์ get ประเด็นนี้ก่อนนะครับอันนี้คือในส่วนของกรงเนาะ ต่อมาที่ผมจะคุยต่อเลยว่าแล้วส่วนใหญ่ที่คนชอบซื้อดันเป็นแบบนี้ มันแย่มันดีมันเสียตรงไหนข้อดีคือถูก ฟังไม่ฟังไม่ผิดข้อเสียคือคุณอาจจะต้องซื้อพวกขี้เลื่อยสม่ำเสมอตลอดเวลาเปลี่ยนวนเรื่อยๆนะครับสามวันเปลี่ยนเจ็ดวันเปลี่ยนอีกเรื่องหนึ่งและหลังใช้ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เนื่องจากว่ามันมีคราบตรงนี้แน่นอนครับสะสมเชื้อโรค ไม่รอดครับยังไงพลาสติกก็เป็นพลาสติกอยู่ดีและอันนี้ผมยังไม่รวมกับบางตัวชอบแทะ บางตัวแทะนะแบบเป็นรอยตรงนี้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะครับดังนั้นยิ่งเลี้ยงไปอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ดีหรอกอันนี้ตอบกันตามตรงก่อนนะดังนั้นอะเลยข้อหนึ่งเนี่ยคือเรื่องกรงถ้าคุณเลือกที่ดีส่วนตัวผมนะเป็นแบบนั้นเหตุผลเพราะว่ามันเป็นถาดดึงแล้วมันไม่ต้องใช้ขี้เลื่อยครับพอไม่ใช้ขี้เลื่อยเนี่ยมันตัดหลายอย่างครับอ่ะขี้เลื่อยถ้าทฤษฎีหมอนะครับน้องกินขี้เลื่อยอาจจะไปอุดตันแล้วไอ้ขี้เลื่อยตรงเนี้ยมันย่อยยาก อุดตันหลอดเลือดอ่ะเอ้ยไอ้ ที่มันกินอาหารอ่ะอ่ะนั่นแหละอาจจะไปอุดตันทีนี้น้องขี้ไม่ออกกินไม่ได้อาเจียนออกมาอะไรเงี้ยก็เป็นตามอาการเนาะอันนั้นคือให้เข้าใจในส่วนเรื่องขี้เลื่อยผมเลยพยายามหาแบบเป็นถาดมาเลยจบเนี่ยก็เลยได้คำตอบมาว่าอ๋ออย่างนั้นดีกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องกรงนะหวังว่าน่าจะเคลียร์และกรงที่ดีคือแปดสิบขึ้นไปเดี๋ยวมีคนโยงอ้าวถ้ารู้อย่างนั้นทำไมไม่ไม่ใช้เนื่องจากผมก็เป็นร้านค้า เอาให้ดูเห็นไหมว่านี้แตก ผมเอาของเสียมาใช้ของที่แตกแล้วขายให้ลูกค้าไม่ได้แหละผมเอามาขายเอ้ยเอาเอาเอามาใช้ต่อแค่นั้นเองเห็นไหมของเหลือก็เลยใช้แต่หกสิบถามว่าได้ไหมตัวหนึ่งก็ยังได้ได้อยู่แต่สองตัวขึ้นไปยังไงก็ต้องขนาดนี้เท่านั้นดังนั้นให้สังเกตหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวสองตัว สองตัวหมดเลยโอเคป่ะแปดสิบคือสองตัวหมดเลยเคลียร์นะอ่ะอันนี้คือเรื่องกรงหวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะที่ผมต้องการจะสื่ออันดับต่อมาครับวงล้อ แกสบี้จำเป็นไหมผมก็บอกกันว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นสุดท้ายย้อนกลับไปที่ขนาดสมมติว่าถ้าขนาดกรงคุณแปดสิบคุณจะใส่อันเนี้ยเข้าไปผมจะบอกว่าได้แต่ถ้ากรงน้องแบบใหญ่เลยบางบางคนอาจจะเลี้ยงที่พื้นเนาะเลี้ยงแบบเป็นบ้านอ่ะแบบใหญ่ๆเลยอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าน้องอ่ะสามารถวิ่งทั่วได้เลยแต่ก่อนที่จะใช้พวกวงล้อผมขอแนะนำอย่างเดียวว่าต้องเปิดแอร์นะไม่งั้นน้อง heat stroke ได้นะครับเนื่องจากว่า มันระบายไม่ทันอืมก็เลยบอกไปประมาณนี้ถ้าจะให้เล่นอุณหภูมิต้องต่ำกว่าปกติเช่นสมมติผมเลี้ยงอยู่ยี่สิบห้าเนาะถ้าใครจะให้พวกนี้น่าจะยี่สิบสอง ประมาณนั้นนะกำลังดีครับหรือว่ายี่สิบก็ได้เนาะถ้าจะให้เล่นนะดังนั้นเนี่ยมันมีหลายส่วนและยังไม่รวมกับว่าบางตัวอาจจะไปแทะ ตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกเห็นนะกักเชื้อโรคดังนั้นเนี่ยอาจจะได้เปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นเลยครับถ้าเจอน้องไม่แทะรอดตัวแต่ถ้าเจอน้องแทะคุณอาจจะต้องเปลี่ยนตรงนี้บ่อยมากเคลียร์นะอันนี้คือในส่วนของวงล้อนะครับผมจะไม่ตอบแบบไม่น้องเล่นไม่ได้ไม่ไม่ครับทฤษฎีนี้ผิดเล่นได้เพราะผมเห็นต่างประเทศเลี้ยงก็ก็ใช้ ใช้ครับมีเห็นแล้วครับอันดับต่อมาครับอันที่สาม อันนี้เลยมีหลายๆคนบอกว่าเอาไปทิ้งเลยของห่วยแตกไม่จำเป็นต้องใช้หรืออะไรเงี้ยผมจะตอบจากฐานะคนเลี้ยงนะไม่ต้องแคร์ว่าผมเป็นคนขายนะครับตัดทิ้งเรื่องคนขายไปเลยผมตอบแค่ฐานะคนเลี้ยงเนาะถามว่าอันนี้จำเป็นก่อนหรือเปล่าผมจะบอกว่ามันสำหรับแฮมสเตอร์เดี๋ยวมีคนบอกว่าแฮมสเตอร์ยังไม่เหมาะเลยก็ใช่ไงแฮมสเตอร์เด็กได้แฮมสเตอร์โตไม่ได้ครับถ้าแฮมสเตอร์โตขั้นต่ำเนี่ยควรยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเพราะอะไรลักษณะมันจะไม่ต่างกับอันนี้เลย แต่เล่นหนึ่งทีไม่ไม่ไม่ควรเกินห้านาทีอยู่ดีต่อรอบนะและขนาดคนยี่สิบแปดแต่ไม่ใช่ขนาดนี้และขนาดนี้ของอะไรอะ dormouse ครับเล็กๆเลยอะเหมาะจะได้แค่นั้นนะครับแล้วก็ได้แค่ช่วงเด็กเท่านั้นช่วงโต dormouse ยังไม่ได้เลยอันนี้อันนี้สิบสองเซนนะครับแต่ dormouse สิบห้าเซนตอนโตได้ ดังนั้นหมายความว่าหลายคนเอ้ยนี่มันไม่ดีต่อหลังน้องอ่ะถ้าคุณเอาทฤษฎีนี้นะงั้นหมายความว่าสัตว์ใดก็ตามที่เล่นวงล้อก็เหมือนกัน เนื่องจากว่าไอ้ที่มันมีปัญหาต่อหลังเนี่ยเพราะอะไรเราคุยก่อนเพราะขนาดมันเล็กเกินตัว หลังอ่ะมันเลยแอนตอนวิ่งแค่นั้นเองดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะไม่มีปัญหาถ้ามันใหญ่มากพอจบ ให้เข้าใจตรงนี้เลยนะวงล้อหรือไอ้ตรงเนี้ย แม่งไม่ได้ผิดเลยแต่มันผิดที่คุณน่ะเลือกซื้อขนาดผิดให้กับไซส์ของน้องแค่นั้นเองแล้วถ้าแกสบี้ล่ะถ้าใครจะเอาแบบพวกวงล้อนะถามผมนะแกสบี้นะตัวใหญ่แบบหลักโลอ่ะผมว่าสามสาม สามสิบสามนะฟังไม่ผิดนะขึ้นไป วงล้อต้องสามสามนะครับอันนี้ที่ผมหยิบมาไซส์ยี่สิบหกสำหรับแฮมสเตอร์โตนะเออถ้ายี่สิบสองเนี่ยพวก sugar แกสบี้เอ้ยไม่ใช่ sugar กระรอกรุดอ่าลิงบูทเบบี้ได้นะครับแต่ว่าถ้ายี่สิบหกเนี่ยแฮมสเตอร์ใหญ่ครับถ้าสามสามก็คือว่าแกสบี้ใหญ่หรือแฮมสเตอร์ก็ได้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าใหญ่เกินไปแล้ววงล้อไม่ดีอ่ะมันอาจจะมีปัญหาอยู่ดีเพราะว่าน้องจะต้องออกแรงเยอะในตอนวิ่งเยอะเกินไปอ่ะก็เหมือนเราปั่นจักรยานแล้วแล้วที่มันสามารถปรับได้อะครับเออเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีมันมันจะวิ่งได้น้อยโอเคป่ะมันควรที่จะ ไหลลื่นสำหรับตัวมันก็คือหาที่พอเหมาะสำหรับตัวน้องนั่นแหละนะครับผม อันดับต่อมาสี่นะครับคือพวกขนมครับเนื่องจากว่าแกสบี้ให้เข้าใจก่อนว่ามันเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเป็นหลักดังนั้นขนมที่ดีก็คือหญ้าอัด ฟังไม่ผิดนะ ไม่ไม่ใช่ stick นะแบบมีธัญพืชเพียบเลยนะไม่จำเป็นสำหรับผมนะ ไม่เลย คือคุณไปหาหญ้าอัดเลยหญ้าทิโมธีอัดหญ้าอัลฟาฟาอัด ยัดเลย แค่นั้นพอแบบมามาเป็นแท่งเลยก็ได้ แต่ทิโมธีสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอีกสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นส่วนผสมอื่นๆ ได้อาจจะเป็นกล้วยเข้ามาเอออย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นแครอทเป็นได้ แต่จริงๆอ่ะไอ้แบบธัญพืชทั้งแท่งอ่ะ ไม่เลยสำหรับผมนะ ดังนั้นผมเลยมองว่าอุปกรณ์พวกนั้นอ่ะโคตรสิ้นเปลืองเลยแล้วกินแบบวันสองวันก็หมดละแต่ถามว่าน้องชอบเพื่อเป็นขนมกินเล่นได้ แต่คำว่าขนมเนี่ย เราให้เป็นแครอทได้ไหมเราให้เป็นผักอย่างอื่นได้ไหมแตงกวาได้ไหม <laughs> อย่างอื่นก็ได้อะที่มันมันไม่ใช่ stick แท่งละแปดสิบอะอันนั้นไม่ได้จำเป็นนะถือว่าเป็นทรัพยากรที่เสียโดยสิ้นเปลืองและน้องอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องกินขนาดนั้นนะครับก็ทั้งหมดผมได้รวบรวมมาให้เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเนาะข้อห้าเลยก็คือที่หลบภัยที่หลบภัยเนี่ยมีสองอย่างบางคนก็อาจจะบอกว่าให้เป็นผ้าสิ บางคนก็บอกให้เป็นไม้สิถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมให้เป็นไม้เพราะไม้ขั้นต่ำแทะได้ส่วนไม้เอ้ยผ้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าแล้วแต่ตัวบางตัวแทะผ้ากลืนผ้าเข้าไปซวยนะครับไอคนที่แนะนำบอกให้กินเอ้ยให้เลี้ยงแบบผ้าผมไม่เคยแนะนำเลยไม้เท่านั้นแต่ไม้เนี่ยก็ต้องออกแบบโดยเฉพาะก็คือแบบไม่ได้ใส่หม้อไม่ได้ใส่ยาเปลือกไม่มันห้ามอยู่แล้วเพราะของพวกนี้เขาเขาไม่ใส่กันมาอยู่แล้วกันน้ำได้ต้องแทะเล่นได้เนี่ยดังนั้นส่วนใหญ่ผมเลยให้เป็นไม้ก็เนี่ยไม้เนี่ยไม้ตรงนู้นก็บ้านไม้ครับใช้อยู่โอเคป่ะก็ทั้งหมดเป็นประมาณนี้แล้วกันจากสิ่งที่ผมมองว่าเออมันน่าจะไร้ค่านะแบบซื้อมาคุณเปลืองเงินเล่นแน่ๆก็เลยอยากจะบอกเป็นประมาณนี้ว่าเป็นไปได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับสำหรับแกสบี้นั่นเองเนาะ